เอาซ้ำนี่สา เนาะ ครูบาอาจารย์กำลังฉันอยู่ หลวงตาเลยอยากฟังพระคุณของพ่อของแม่ เพราะว่าบางอย่างนั่นเนาะ พ่อบุญทัน <coughs> ลูกเขยนายตั้มเนาะ ลูกสาวกับนางนาง เอิ้นจั่งซี้สาสยามก็ดีเป็นต้น ลูกๆหลานๆ ญาติพี่น้องมาร่วมบุญเบิดสู่ฝ่าย <coughs> เฮาเบิ่งน้ำซะ หลวงตาบ่เว้าแนวอื่นเด้อ <coughs> มื้อหม่องนี้เพิ่นเอิ้นว่าหม่องเฮ็ดน้ำ แม่นบ่ ผลิตน้ำ เพราะฉะนั้นหลวงตาสิเว้าเรื่องน้ำให้ฟังจักหน่อยจักหน่อย เพื่อสิเข้าใจเรื่องของน้ำเด้อ <coughs> บางยาจั่งว่าเว้ากับนายแจ็คอยู่บางยาหั่น <laughs> เว้าไปเว้ามาโลดแม่นอีหลียังว่า สวดสารพันก็ยามลืมก็ลืม ยามได้ก็ได้ เงิดบ่โลกมนุษย์เฮา <laughs> เนาะ เอาตามธรรมดาของโลกมนุษย์ มันเป็นจั่งซั้น สัญญาอนิจจา ความจำมันไม่เที่ยง ว่าซั่น <laughs> อ้าว มื้อนี้หลวงตาก็สิปรารภธรรมะจักหน่อยจักหน่อย ให้ลูกหลานเนาะ ได้ตั้มนางนาง มาเถอะก่อน เพิ่นไปก็ซื้อ เตียงไว้ให้คนป่วย ซั่นตั๊วเนาะ อยู่วัดศรีบุญเรืองเฮา แล้วพอดีหลวงปู่เงียมก็เลยพอดีได้ใช้ ยังว่า จะแม่นซื้อมาถืกยามดีกะดอแท้หลวงตาว่า เดี๋ยวนี้มาฮอดเพิ่นก็ย่างให้เบิ่งอยู่จักหน่อยอยู่มื้อนี้ มื้อวานนี่ <coughs> เอาแหละว่าซั่น อย่าย่างหลายว่าซั่น <laughs> เนาะ เกิดนำหลังหลวงตาน้อยหนึ่ง <laughs> จั่งซี้นะ มาเว้าเรื่องน้ำเด้อญาติโยม มาเด้อบัดนี้เด้อ ฟังเด้ ได้ยินบ่ตั้ม นาง <coughs> น้ำนี่หั่นเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต ขาดอันใดก็ยังพออยู่ได้อยู่แต่ว่าขาดน้ำนี่ขาดบ่ได้นะ เพราะมันเป็นความจำเป็น เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงเลยตรัสไว้เด้อ ชีวิตของคนเราแบ่งออกเป็นสองส่วนคือกายกับใจ ญาติโยมทั้งหลาย กายกับใจ น้ำดื่มนี่เป็นอาหารกาย อาหารถวายพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งเบิดก็เป็นอาหารกาย และญาติพี่น้องที่ได้กินข้าวนี่ก็อาหารกายอันนี้ก็ดี เห็นบ่ สองใจ จิตใจนี่อาหารของจิตของใจก็คือบุญ แยกออกจังสิศึกษาธรรม คันผู้ใดมีอาหารกายดี รถอยู่ในโลกเฮาสะดวกเติบอีหลีอยู่ อาหารกายสิ่งที่ดูแลกายหนึ่งอาหาร สองเครื่องนุ่งห่มสามที่อยู่ที่อาศัยสี่ยารักษาโรค อันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนพระไว้ ความจำเป็นของชีวิตต้องมีอาหารอันดับหนึ่ง ขาดบ่ได้ตายไว้ เครื่องนุ่งห่มนี่ก็เป็นเรื่องที่สอง คันผู้ใดบ่นุ่งเสื้อนุ่งผ้าเขาก็เอิ้นว่าบ้า แม่นตัว คันบ่มีที่อยู่ที่อาศัยก็ลำบาก ร่างกายเป็นรังแห่งโรคเจ็บป่วยมาถ้าไม่มี ยารักษา ก็ลำบาก ความจำเป็น บัดนี้ว่าเข้ามาหาใจบัดนี้ เด้อ ใจนี่คือน้ำ จิตใจนี่เหมือนกันกับน้ำ บ่ต่างกันใด ธรรมชาติของน้ำนี่เฮ็ดลงน้ำนี่ซื้อเครื่องกรองนี่หลายปานใดล่ะ
เกือบล้านแปด
ฮะ
เกือบล้านแปด
1,800,000เงิดบ่ เครื่องกรองน้ำนี่ เบิด1,800,000
ตัวนี้นี่เป็นเครื่องผลิต เป็นเครื่องผลิตตัวน้ำแข็ง
เออ
แต่ว่าระบบเครื่องอยู่ข้างหลัง 850,000
เว้าสรุปแล้วเพิ่นว่าเกือบ13 ล้าน เฮ็ดนี่หั่น เพื่อกรองน้ำให้บริสุทธิ์ แล้วก็ให้พี่น้องได้ดื่มได้กินสะดวก อันนี้คือความเจตนา เพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลยมานึกถึงธรรมะพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ น้ำกับจิตคือกัน จิตใจเนี่ยก็ต้องกรอง <laughs> เห็นบ่ ครูบาอาจารย์เจริญพุทธมนต์ทั้งเบิดนั่นกรองจิตได้นี่ คันญาติโยมทั้งหลายฟังเพิ่น เจริญพุทธมนต์ได้ยินหนอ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 ภาวนาไปนำรถกรองบ่ให้ กิเลสเข้าฮอดใจ เห็นบ่ ใจมันก็เลยผ่องใส จังซี่นะ ใจกับน้ำนี่คือกันคือหยังบ่ต่อต้านหยัง น้ำนี่คันเอาสีเหลืองใส่ก็เป็นเหลือง เอาสีแดงใส่ก็เป็นแดง เอายาพิษใส่ก็เป็นพิษ แต่น้ำไม่ใช่สีแดงไม่ใช่สีเหลืองไม่ใช่ความเป็นพิษ กรองออกได้คนมีปัญญา เห็นบ่สร้างเครื่องกรองขึ้นมานี่ร่วมหันร่วมนี้แล้วบ่แม่นหน่อย กรองเอาความสกปรกออกหมดเมื่อความสกปรกออกหมดฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตก็ตามเป็นต้น ก็เลย บริสุทธิ์ บริสุทธิ์แล้วขายก็ได้กินก็ดี ข้อนี้ฉันใดเฮาใส่หลักทานศีลภาวนา กรองเอาบาปกิเลสออก ใจก็เลยสงบเย็นจังสินะ บ่ต่างอีหยังกันเพราะฉะนั้นเนาะ หลวงตาเว้ามาซ้ำนี่ซะอิ่มเบิดละบ่ อาจารย์พระครูเพิ่นฟ้าวไปงาน แต่เพิ่นก็เมตตามาเยี่ยม <laughs> เนาะกับมหาสอ
ขออนุญาตพระเดชคุณหลวงตาครับธรรมทูตสัญจรอยู่บ้านกาครับผม
บัญคา
ครับผม
โอ้ธรรมสูตรสัญจรอันนิมนต์นิมนต์ขนาด
ขออนุญาต
สาธุขอในสำนีกบุญล่ะ เนาะ สอ ทำงานจะขี้ข้านเด้ สาธุสาธุเมืองแย่งพระศาสนาเลย จังสินะ <coughs> อ้าววันนี้ เข้าใจตัวนั่งนั่ง
อันข้าน้อยผลิต
ผ่านกรรมวิธี อ่านบ่เป็นต่อเนาะ เอา
น้ำดื่มตาไอล่า
บอกสรุปสั้นๆและกองเรียบร้อย น้ำก็เลยสะอาดแต่อันอื่นน่ะก็ บ่แม่นน้ำ เพิ่นจะให้เอาของอื่นๆออกจากน้ำเบิด บัดนี้เอาแนวมีประโยชน์ใส่น้ำเมื่อมีประโยชน์เอาใส่น้ำน้ำก็เลยมีประโยชน์จังซี่นะ อันนี้ดีหลายเด้อล่ะเด้อ หลวงตาจึงขออนุโมทนาสาธุการเนาะ
ว่าตัวนี้
ฮะ
อันบริษัทเพิ่นบ่ค่อยเทศหลาย
ใช่ก็
บริษัทเพิ่นบ่ได้ค่อยเทศหลายค่ะ เพราะว่าน้ำมันบริสุทธิ์อยู่แล้วค่ะ เพิ่นบ่ได้ใส่สารปรุงแต่งหยังหลายฆ่าเชื้อแล้วก็ใส่คลอรีนนิดนึง
น้ำบริสุทธิ์ว่าซั่นเพิ่นว่า อยู่นี่หั่นน้ำบ่มีความสกปรกหลายนิดเดียว
น้ำบ่มีกรดบ่มีด่างน้ำบ่
บ่มีกรดบ่มีด่างน้ำนี่แม่นบ่ โอ้น้ำบ้านนาแพงคือดีแท้น้อ
ก็เลยว่าบ่ได้แต่งหยังหลาย
<laughs> ยาม เด้อ เบิ่งน้ำใจเจ้าของได้บัดนี้ นี่เห็นบ่ ให้มันใสๆล่ะ เข้าใจตัว คันให้มันใสๆแล้วมันสิอยู่เย็นเย็นเลย จังได๋จะว่าหลวงตานี่ย้ำแล้วย้ำอีก พุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ ให้ดูแลจิต เอาบุญใส่จิตใส่ใจ บุญใส่จิตใส่ใจนี่บุญบ่แม่นใจ แต่ว่าบุญมันมีประโยชน์เมื่อเกิดกับใจใจก็เลยดี เคลื่อนกับน้ำนี่แหละ เอาแนวมีประโยชน์ใส่น้ำน้ำก็เลยมีประโยชน์จังซี่นะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เนาะ หลวงตาเว้าสิ่งละอันพละน้อยสั้นๆมาก็เห็นสมควรซะเนาะ เพราะว่าแล้วนี่แหละก็ที่ไปปฏิรูปซะในบัดนี้ จังซี่นะเพิ่นทำบุญปฏิรูปเอาแจ้งให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบเด้อ ปีนี้หลวงตาพร้อมคณะสงฆ์และญาติโยม ทางวัดบ้านเก่าบ่อเอาของมาร่วมทอดโอ้ยเอามาของมาห่อข้าวน้อยนำเฮ็ดไว้อยู่วัดหั่นหาดแพงเฮานี่200ห่อเด้อ ไปเอาได้คำผู้ใดบ่ไปเอาแล้วผู้นั้นบ่ได้ได้ แม่นตัว <laughs> เนาะ เฮ็ดแล้วแต่มื้อคืนนี่ มื้อวานมาฮอดก็เฮ็ดเลย อันถวายไปวัดศรีสงครามก็ 40 ชุด ทบก็ ทบ 40 ชุด แล้วปฏิรูปก็ 50 ชุด พนมทงอีก 30 ชุด รวมเป็น 320 ชุด เด้อ พากันไปมาห่อข้าวน้อย ได้ 11 อย่างปีนี้ เด้อ ตั้งแต่หมากฮุ่งพี้ละไป <laughs> อันถามแหน่ อันห่อข้าวนี่ อันเอาใส่ยักจักอย่างก่อ ฮะ บุญเดือนเก้าใส่จักอย่าง ฮะ พ่อเทียม ฮะ เอาของห่อข้าวใส่จักอย่าง บ่ได้นับ หลวงตาเราได้ยินแต่ว่าเดือนเก้า เอาเก้าอย่างใส่ห่อข้าว เพิ่นว่า หลวงตาได้มา 11 อย่างเด้อ ใส่ 11 ก็ได้ เสริมใส่ก็บ่เป็นหยังเด้อ เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาปรารภมาเนาะ ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย โดยเฉพาะพ่อบุญทันเนาะ ดายังโยชน์ พร้อมด้วยลูกๆหลานๆ ทุกคนเนาะ มีนายตั้มนางนาง นายสยามเป็นต้น ที่ได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลวันนี้ ญาติพี่น้องมาด้วยน้ำจิตน้ำใจอันเลิศ น้ำจิตน้ำใจอันประเสริฐ หลวงตาเห็นแล้วก็ปลื้มใจอิ่มใจ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีก็ไม่ใช่น้อย มาเป็นปฏิคาหกผู้รับไทยธรรม ญาติโยมทั้งหลายก็ตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ด้วยอานุภาพแห่งบุญทั้งหลายทั้งปวงที่เราท่านทั้งหลายบำเพ็ญมา นึกให้สมบูรณ์ในจิตในใจ เมื่อจิตใจของเราสมบูรณ์ด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลก่อนเด้อ แก่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถ พิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม นึกให้เห็นใบหน้าของพ่อ นึกให้เห็นใบหน้าของแม่ แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายาย สามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบ ขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอพ่อบุญทันดายังหยุดเนาะ พร้อมลูกๆหลานๆทุกท่านทุกคน มีสยามก็ดี นางๆก็ดี นายตั้มก็ดี ลูกๆหลานๆ ตลอดญาติพี่น้องสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดี ไม่ได้มาก็ดี ขอจงมีแต่ความสุข ความสงบ ความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป ขอให้โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุข ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป ความคิดใดปรารถนาใดที่ตั้งไว้แล้วโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จ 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 และในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ